อัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ 9 มกราคม 2567 ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากพี่ๆน้องๆชาวไร่ข้าวโพดทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้า ไปรับชมรับฟังกันเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% ราคาอยู่ที่ 7 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 7 บาท 55 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมาเรามาเช็คกันต่อกับข้าวโพดความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 9 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 9 บาท 95 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 10 บาท 35 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 10 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ราคาจังหวัดของท่านท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไร พี่ๆน้องๆชาวไร่ข้าวโพดสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวให้พี่ๆน้องๆจังหวัดอื่นท้องถิ่นอื่นได้รับทราบด้วยนะคะ โชคดีร่ำรวยทุกท่าน ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วโชคดีร่ำรวยสวัสดีค่ะ